เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องของคุณพัฒน์ ที่ได้แบ่งปันประสบการณ์หลอนๆเมื่อครั้งหนีความแออัด จากแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติต่างๆ ไปเก็บเกี่ยวกินบรรยากาศของอากาศหนาวเย็นตามชายทุ่งนาของบ้านญาติในอำเภอเล็กๆของจังหวัดขอนแก่น สวัสดีครับ ผมชื่อพัฒน์นะครับ เป็นพนักงานออฟฟิศแห่งหนึ่งที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร พอดีว่าเดือนธันวาเมื่อปีก่อน มันมีวันหยุดยาว ตอนนั้นผมเลยคิดจะหาที่กางเต็นท์เสพบรรยากาศหนาวๆให้เต็มปอดสักหน่อย แต่ด้วยที่ได้ยินข่าวว่า ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมันจะคับคั่งไปด้วยผู้คนที่ต่างก็ออกมาเที่ยวในวันหยุดยาวเช่นกัน ผมเลยคิดหาที่สงบสงบเพื่อที่จะไปกางเต็นท์ ตอนนั้นผมเลยคิดว่าไปบ้านตาของผมดีกว่า หากางเต็นท์นอนในที่นา บรรยากาศแถวนั้นมันก็มีภูเขาล้อมรอบเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบแถมไม่ต้องไปแย่งกินแย่งใช้แย่งเที่ยวกับใครอีก ผมลืมบอกไปนะครับว่า ผมจะไปกับเพื่อนอีกสามคนคือไอ้ตีไอ้ยักษ์และก็ไอ้ตอมทั้งสามคนนั้นก็เป็นเพื่อนพนักงานในบริษัทนี่แหละครับ พอวันที่ออกเดินทาง ผมก็โทรไปบอกทางบ้าน ว่าจะไปนอนที่บ้านตา โดยจะไปเส้นทางเพชรบูรณ์หาแวะเที่ยวแถวนั้นสักหน่อยเลยไม่ได้แวะเข้าไปหาพ่อกับแม่ที่อยู่ในเมืองขอนแก่น พวกเราทั้งสี่ขับรถไปเรื่อยๆ จนไปถึงหมู่บ้านของตาก็เป็นเวลาบ่ายสองกว่าๆสองข้างทางตอนนั้นก็มีทั้งต้นยางต้นอ้อยต้นมันต้นยาสูบสลับกับท้องนาที่เพิ่งเก็บเกี่ยวมองดูแล้วก็สบายตาดี แถมยังผ่อนคลายกับวิวทิวทัศน์ที่มีภูเขาเป็นฉากหลังเป็นแนวยาวล้อมรอบพื้นที่ ถึงกับทำให้พวกเราเปิดกระจกรถรับลมสัมผัสเอาอากาศความหนาวเย็น ในช่วงบ่ายในวันนั้น เฮ้ยไอ้ตีเลี้ยวซ้ายซ้ายข้างหน้านั่นแหละ ผมได้เอ่ยบอกกับไอ้ตีที่เป็นเจ้าของรถให้เลี้ยวเข้าไปในที่นาของตาผม พอรถจอดเทียบกับกระต๊อบเล็กๆพวกเราทั้งสี่ก็ได้พากันลงจากรถ โห บรรยากาศโคตรดี สุดๆไปเลยว่ะไอ้พัด เสียงของไอ้ต้อมได้เอ่ยขึ้นหลังจากมันกวาดสายตาไปรอบๆพร้อมกับสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด ชอบละสิพวกมึง บรรยากาศดีขนาดนี้ แถมไม่มีคนกวนอีก นี่แหละนาของตากู ผมได้เอ่ยขึ้นกับเพื่อนๆอย่างภูมิใจ พวกเราก็เดินสำรวจอยู่นาน ก็ได้ที่กางเต็นท์อยู่แถวๆไม่ไกลจากกระต๊อบ เพราะนาของผมตอนนั้น มันจะมีสระน้ำเล็กๆ ที่มันยังพอมีน้ำอยู่ อยู่ถัดไปทางทิศตะวันตก เราเลยจะกางเต็นท์ที่ริมน้ำ เพราะตรงนั้นมันมองเห็นทั้งภูเขา เป็นวิวที่โล่งกว้าง มองไปสุดลูกหูลูกตา ส่วนทางฟากที่นาฝั่งทิศใต้ จะเป็นพวกดงต้นตาล ที่ยืนต้นสูงต่ำ เกาะกลุ่มกันประมาณสัก สี่ห้า ต้น ห่างจากที่เรากางเต็นท์ออกไปประมาณ ห้าสิบ เมตรกว่าๆ อ้าว ไอ้พัด ไหนบอกมาบ้านตา ไม่พาพวกกูไปไหว้ตาก่อนวะ เสียงไอ้ยักษ์ได้เอ่ยถามกับผม ผมเลยบอกมันไปว่า เพื่อนตากับยายเข้าเมืองไปหาแม่เมื่อวานนี้ แกเลยบอกแค่เอากุญแจบ้าน ซ่อนไว้ที่หัวเสา จะเข้าไปบ้านตอนไหน ก็ค่อยไปดูเอา เราทั้งสี่คนจึงจัดข้าวของให้เข้าที่ กางเต็นท์จัดสถานที่ให้เรียบร้อย ผมกับไอ้ตีจึงขับรถเข้าไปหาซื้อของกิน เตรียมของใช้ให้พอเพียง จนเวลาสักห้าโมงเย็นได้ พวกเราก็ติดตั้งไฟส่องสว่าง พร้อมกับทำกับข้าว นั่งชมบรรยากาศยามเย็น ที่มันกำลังมีฝูงค้างคาว บินออกมาจากแนวหน้าผาถ้ำที่อยู่ห่างจากที่นาผมประมาณเกือบสามกิโล อยู่ตรงเบื้องหน้าของพวกเรา เฮ้ย ไอ้พัด มึงขายที่ให้กูไหมวะ ชอบว่ะ บรรยากาศโคตรดี เสียงของไอ้ยักษ์ เอ่ยถามขึ้นมาเล่นๆ ผมเลยตอบมันไปว่า กูขายแพงนะ แถวนี้กำลังเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ และผมก็ได้ชี้ไปอีกฟากของนา ที่ห่างออกไปเกือบกิโลกว่าๆ ก็เห็นเป็นแนวหลังคาของรีสอร์ทต่างๆ ที่มันกำลังก่อสร้าง มองดูแล้วก็ประมาณ สองสาม เจ้า เฮ้ยพัด ตรงนั้นมันที่มึงหรือเปล่าวะ ไอ้ยักษ์ได้เอ่ยถามต่อ พร้อมกับชี้ไปยังดงตาล ที่อยู่ทางทิศใต้ของที่นา ตรงดงตาลนั่นเหรอ อ๋อ มันที่นาของคนอื่น ถ้ามึงอยากกิน มึงก็ไปปีนเอา ไอ้ยักษ์ ผมได้ตอบกับไอ้ยักษ์ พร้อมกับเล่าเรื่องตอนเด็กๆ ว่าเวลามานา ตาก็มักจะปีนไปเอาลูกตาลมาให้กิน แต่ก่อนตรงดงตาลนั้น จะคึกคักไปด้วยวัยรุ่นในหมู่บ้าน ที่มักจะมาปีนต้นตาล และก็เล่นกันแถวนั้น เออ ไอ้พัด มึงเคยขึ้นต้นตาลไหมวะ เสียงไอ้ต้อมได้เอ่ยถาม ผมเลยบอกไปว่า ก็เคยขึ้นอยู่ จนมีเหตุการณ์หนึ่ง ที่ทำให้ผมไม่กล้าที่จะขึ้นต้นตาลอีก ตอนนั้นประมาณอายุสิบสามปี วัยรุ่นในหมู่บ้านได้ชวนผมมาปีนต้นตาล มีการท้าทายกันเกิดขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ก็เลยลองปีนขึ้นไปดู แต่พอปีนขึ้นไปยังไม่ถึงครึ่งต้น ผมก็โดนก้านตาลที่มันจะคมคล้ายๆกับใบเลื่อย บาดเข้าที่มือจนเลือดออก ผมเลยไม่ปีนต่อ แล้วก็มานั่งดูคนอื่นๆ สลับกันปีนต้นตาลอย่างสนุกสนาน จนเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้น เมื่อมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ไปปีนต้นตาลอีกต้นหนึ่ง ที่มันจะดูเตี้ยๆ แต่พอปีนไปถึงกลางต้น ดันไปเจองูซะก่อน มันตกใจ เผลอปล่อยมือ ตกลงมาจากต้นตาล เป็นแผลเวอะหวะ ดีที่ตกลงมาไม่สูงมากนัก แต่ก็ต้องได้นอนโรงพยาบาล เพราะที่แขนขา มีแผลที่ถูกก้านตาลบาด จนต้องเย็บไปถึงสิบกว่าเข็ม ผมเห็นแบบนั้น ผมถึงกับขยาด ไม่ปีนมันอีก เออ กูไม่กินก็ได้ ถ้ามันจะสยองขนาดนั้น ไอ้ยักษ์ได้ตอบ พร้อมกับพวกผมที่หัวเราะกับอาการของมัน เราทั้งสี่ก็พูดคุยกันอย่างสัพเพเหระ จนพระอาทิตย์เริ่มจะลับหายไปที่สันเขา บรรยากาศโดยรอบก็เริ่มจะมืดลง เสียงลมหนาวที่พัดแรงขึ้น ดังหวีดหวิว ผ่านทั้งใบไม้ เสียงจากใบตาลที่ดังเสือกสาก แถมในบางครั้ง มันก็ได้มีเสียงลูกตาล ตกลงมากระทบกับพื้นดิน จนพวกเราทั้งสี่ถึงกับสะดุ้งและหันไปมอง พวกเราก็นั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศ เวลาก็ผ่านไปอย่างช้าๆ จนถึงช่วงกลางดึก ตอนนั้นผมก็เริ่มมึนๆนิดๆ ไฟที่พวกเราได้ชาร์จมา มันก็เริ่มจะหมดลง จนพวกผมได้ปิดไฟในบางหลอด ดีที่คืนนั้นยังมีแสงของพระจันทร์สาดส่องพอให้มองเห็นลางๆ เลยพากันนั่งดื่มไปในความมืด อยู่ข้างกองไฟที่มีแต่ถ่านแดงๆ ส่งไออุ่นมาให้พวกเราได้คลายหนาวกันบ้าง แล้วเรื่องแปลกๆ มันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อผมเป็นคนลุกไปฉี่ ตอนนั้นเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ ผมได้ยืนทำธุระ โดยได้หันหน้าไปทางต้นตาล พอสายตาผมปรับแสงได้ ผมก็เห็นเป็นเงา คล้ายๆคนเดินไปมา เป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม เดินรอบดงตาลแถวๆนั้น ใครวะ ผมได้อุทานออกมาเบาๆ ยืนจ้องไปสักพัก เมื่อไม่ปรากฏความเคลื่อนไหว ผมเลยรีบเดินกลับมานั่งที่เดิม แล้วเก็บความสงสัยไว้กับตัวเอง มึงเป็นไรวะไอ้พัด กลับมาจากฉี่ มึงก็เอาแต่นั่งเงียบ เสียงของไอ้ยักษ์เอ่ยถาม ผมเลยบอกมันไปว่า เห็นใครก็ไม่รู้ เดินวนไปมาอยู่ตรงต้นตาลต้นนั้น เห็นเป็นเงาดำๆแวบไปแวบมา พอผมพูดจบทั้งไอ้ยักษ์ไอ้ตอมและก็ไอ้ตีต่างก็เงียบและมองหน้ากันแล้วไอ้ต้อมก็เอ่ยขึ้นมาว่า มึงดูดีแล้วเหรอวะไอ้พัด แต่ถ้าเป็นช่วงนี้นะ ชาวบ้านแถวบ้านกู เขาก็มักออกมาหาหนูมายิงหนูกันในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นี่แหละ คนละมั้ง พอไอ้ต้อมได้พูดจบ ผมเลยบอกมันไปอีกว่า ถ้าเป็นคนจะมาเดินมืดๆทำไม แล้วทำไมไม่มีไฟส่องสว่างล่ะ แล้วขณะที่ผมเอ่ยขึ้นมาอย่างสงสัยจู่ๆ มันก็มีเสียงลูกตาลค่อยๆตกลงมาจากต้นกระทบกับใบตาลที่มันแห้งๆแล้วดังปุกลงที่พื้นดิน พวกเราทั้งสี่ถึงกับสะดุ้งมองไปยังต้นเสียงแล้วก็กลับมามองหน้ากันพร้อมกับแสดงอาการมีความกลัวเกิดขึ้น ไอ้พัด ไปนอนบ้านตามึงดีกว่าปะ เสียงไอ้ยักษ์ได้เอ่ยพวกเราก็มีท่าทีเห็นด้วยเพราะในตอนนั้นผมก็มีอาการขนลุกขึ้นมาแล้ว ดึกๆแบบนี้ไม่มีใครที่ไหนหรอกออกมาเดินตามท้องนา เฮ้ย จู่ๆไอ้ตีก็อุทานขึ้นมาอย่างเสียงดัง ผมและเพื่อนๆมองหน้ามันแล้วก็มองตามที่มันมองอยู่ตอนนั้นจึงทำให้พวกเราทั้งสี่ได้มองเห็นเงาดำๆเดินวนไปวนมาอยู่ตรงดงตาลที่ว่านั้น ด้วยที่ระยะห่างมันไม่ไกลกันมากนักพร้อมกับมีแสงดวงจันทร์สาดส่องไปตรงดงต้นตาล ทำให้มองเห็นเป็นรูปร่างของคนแต่ไม่สามารถจำแนกได้ว่าเป็นผู้ใดใส่เสื้อสีอะไร เป็นแค่เงาดำๆเดินวนไปวนมาแวบวับหายไปตามเงาของต้นตาล เฮ้ยเก็บของเก็บของเข้าไปบ้านตากูดีกว่า ตอนนั้นผมได้เอ่ยขึ้นพร้อมกับกำลังดันตัวลุกขึ้นยืน จู่ๆมันได้มีเสียงอะไรสักอย่างค่อยๆตกลงมากระแทกกับก้านตาลเสียงดังจากที่สูงค่อยๆไล่ลงมาตามก้านตาลจนมีเสียงบางสิ่งตกกระแทกกับพื้นดังตุบเป็นเสียงลักษณะที่มันของหนักจนผมตอนนั้นสัมผัสได้ พวกเราทั้งสี่คนที่กำลังเก็บของอยู่ เลยได้หันไปมองทางต้นเสียง ผมก็เห็นเป็นเงาดำๆที่มันได้นอนกองอยู่กับพื้นค่อยๆดันตัวลุกขึ้นแล้วก็เดินไปที่ต้นตาล พอไปถึงที่โคนต้นร่างเงาดำๆนั้น ค่อยๆปีนขึ้นไปตามต้นที่มันไม่สูงมากนัก ต้นนั้นถ้ากะด้วยสายตา มันก็สูงประมาณตึกสามชั้น ตอนนั้นผมไม่รู้ทำไมถึงกับละสายตาจากเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ เอาแต่มองร่างนั้นค่อยๆปีนต้นตาลจนไปถึงยอด แต่แล้ว มันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมตกใจหัวใจหวีดหวิวแทบจะไม่เชื่อสายตา เมื่อมองเงาดำที่อยู่บนยอดต้นตาลได้ทิ้งตัวลอยละลิวตกลงมากระแทกกับก้านตาลจนเกิดเสียงดังตกลงมาเป็นระยะระยะ จนร่างนั้นโผล่พ้นจากแนวก้านตาลเงาดำๆมันก็ลอยละลิวตกลงมากระแทกพื้นอีกทีต่อหน้าต่อตาพวกเราทั้งสี่ เฮ้ยไปขึ้นรถ เสียงของไอ้ตีเอ่ยขึ้นกับเพื่อนๆจนผมหลุดออกจากภวังค์แล้วรีบวิ่งไปขึ้นรถพร้อมกับเพื่อนๆอย่างรวดเร็ว พอพวกเราขึ้นรถกันได้ต่างก็ถามกันไปมา ผีผีหลอกใช่ไหม ผีสับสนกันไปหมด จนกระทั่งไอ้ตีที่ดูท่าทีจะมีสติกว่าเพื่อนได้สตาร์ทรถขึ้น แต่สิ่งที่มันทำให้พวกเราตกใจสุดขีดเมื่อรถกระบะสี่ประตูที่พวกผมนั่งอยู่ในนั้น มันหันหน้าไปทางดงตาลพอดี พอเปิดไฟหน้ารถมันก็ได้สาดไฟไปอย่างร่างร่างนั้น พวกผมถึงกับตะลึงงันเวลาหยุดเดินไปชั่วขณะ เมื่อไฟหน้ารถได้สาดส่องเผยให้เห็นร่างคนที่มีเลือดอาบแขนขาที่มีแต่รอยแผล แถมใบหน้าที่แก้มซ้ายมีเนื้อที่เปิดออกจนลิ้นที่อยู่ในปากหลุดแลบออกมาอย่างน่าสยดสยอง ตอนนั้นมันทำให้ผมถึงกับน้ำตาคอหัวใจเต้นแรงแทบจะหลุดออกมาจากหน้าอกให้ได้ ไอ้ต้อมที่นั่งข้างผมถึงกับตะโกนลั่น ไอ้ตีพยายามถอยรถส่วนไอ้ยักษ์นั้นนั่งข้างคนขับได้แต่นั่งก้มหน้าพร้อมกับร้องอือๆในลำคอด้วยอาการที่เสียขวัญ พอกลับรถออกจากที่นาได้ เราก็รีบบึ่งรถเข้าไปในหมู่บ้านแต่ด้วยเวลานั้นเป็นเวลาห้าทุ่มกว่าๆตามบ้านนอกก็เงียบสงัด ดีที่ผีที่ดงตาลไม่ตามมาด้วย ตอนนั้นไอ้ตีก็ขับรถวนไปวนมาตามหมู่บ้านเพราะผมไม่ได้บอกว่าบ้านตาผมอยู่ตรงไหน จนพวกเรามาเจอร้านขายของชำร้านหนึ่งที่มีคนนั่งอยู่ สามสี่ คน ผมเลยบอกให้ตีจอดพวกเราก็เลยลงจากรถพร้อมกับไอ้ยักษ์ที่มันปาดน้ำตา ส่วนไอ้ต้อมนั้นเอาแต่ลูบแขนของตัวเองมีอาการขนลุกมองซ้ายมองขวาด้วยความหวาดระแวง ส่วนไอ้ตีนั้นดูจะมีสติกว่าเพื่อนได้เดินไปนั่งที่ม้าหินอ่อนมีท่าทีเอามือกุมอกพร้อมกับถอนหายใจ พวกเราทั้งสี่เลยนั่งหน้าตาตื่นๆจนคนที่นั่งอยู่ร้านขายของชำก็ได้เอ่ยถามขึ้น ว่าไปทำอะไรมา ทำไมมีอาการตื่นๆกัน เจอผี ผีหลอกครับลุง ผมเอ่ยตอบกับชาวบ้านผู้นั้นที่ดูจะมีอายุ ฮะ ผีไปโดนหลอกที่ไหนมากันเล่าพ่อหนุ่ม ลุงในวงเล่าได้ถามต่อ ผมเลยเล่าเหตุการณ์ที่ไปพบเจอมาเมื่อครู่ ทั้งกลุ่มวัยรุ่นที่นั่งอยู่แถวนั้น กับชาวบ้านเจ้าของร้านก็ได้ออกมาตั้งใจฟัง ผมก็เล่าไปว่าไปพบเจออะไร ฮะ นี่ร้านตาดอนหรอกเหรอ แล้วตาเองไม่ได้บอกหรือไง ว่าดงตาลข้างนานั่นนะ มันมีคนตายโหง ตายไปสองอาทิตย์ก่อน ผมมีท่าทีตกใจเมื่อได้ฟังลุงแกเล่า ผมเลยได้ถามต่อไปว่า มันเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ผีที่พ่อหนุ่มเจอกันมา มันชื่อว่าไอ้มืด วัยรุ่นในหมู่บ้านนี่แหละ มันไปปีนเอาค้างคาว ที่อยู่ต้นตาล พลาดท่า ตกลงมาตัวถลายกับก้านตาล จนเป็นแผลเวอะหวะ แทบจะดูไม่ได้ แถมตกลงมาคอหักตายคาที่อีก เฮ้อ สงสารก็สงสารนะ แต่นั้นมาเป็นผีเฮี้ยนได้ พวกผมที่ตั้งใจฟังลุงแกเล่า ก็มีอาการอึ้งๆไปสักพัก คนที่อยู่ในร้านค้าก็ได้เอาพวกน้ำเย็นๆมาให้พวกผมได้ดื่ม และลุงคนเดิมก็ได้พูดต่อ พรุ่งนี้พวกพ่อหนุ่มก็ไปทำบุญซะ ทำบุญให้ไอ้มืดมัน เออ ลืมบอกไป ว่าก่อนที่เขาจะเอาร่างของไอ้มืด ไปส่งโรงพยาบาลนั่นนะ เขาเอาร่างไร้วิญญาณ มันไปนอนตรงกระต๊อบที่นาของหลานนั่นแหละ นาของตาดอน ดีที่พวกเอ็งไม่ช็อกตายกันไปตามกัน เออ ตาลุงคนเดิมพูดจบ ก็หันมายิ้มให้กับผม พร้อมกับกระดกเหล้าเข้าปาก หัวเราะในลำคอเบาๆ แล้วก็บ่นพึมพำว่าขวัญเอ้ยขวัญมาไอ้หลาน หลังจากคืนนั้น ช่วงกลางวันเราก็ไปเก็บของ พร้อมกับจ้างชาวบ้าน ไปเป็นเพื่อนอีกสองสามคน จนพวกเราทั้งสี่เปลี่ยนแผนการเที่ยวกัน โดยการเข้าเมืองไปที่บ้านพ่อกับแม่ของผม แล้วหลังจากนั้นพวกเราทั้งสี่คนก็ได้นอนจับไข้ตัวโทรมกันไปตั้ง สามสี่ วัน ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ หยุดยาวนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังที่มีแผนจะไปเที่ยวต่างจังหวัด ขับรถกันอย่างระมัดระวัง มีความสุขความเจริญ สุขภาพที่แข็งแรง แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ